เครื่องปั่นข้าว
อันนี้คือข้าวที่อยู่ในเล้ายังบ่ทันได้ปั้น
ปั่นข้าว เครื่องปั่นข้าว
เพิ่นมีเครื่องปั้น
นี่แหละใส่เครื่องอันนี้ปั่น
ใส่มอเตอร์บ่
ใส่รถไถครับใส่รถไถตาม
โอ้ใส่รถไถมาพ่วงใส่
พ่วงใส่
แล้วก็ยัดเข้าใส่ใส่
นี่ก่อน
โอ้ยัดแต่ปลายมันบ่
ครับแดกเข้าเลยแหละเนี่ยปูด
แล้วมันก็สิไปลงในถังบ่
มันก็ลงมานี่นะ
โอ
กองอยู่นี่
้
มันบ่ได้ลงในถังมันอยู่นอกถังกองอยู่นี่
เฮาจังตัก
ครับ
แล้วมีพัดลมเป่าควันมันไป
พัดลมเป่าไอออก
เกี่ยวแล้วหรือยังเดี๋ยวนี้
นั่งแล้ว
นาจักทง
สาม
อยู่ใส่แน่
บ้านม่วงไปแล้วยังหมดเลย
เดี๋ยวนี้น่ะ
ครับ
มันห่าวหมดแล้วบ่
อ้าว
แล้ว
ทำดินอยู่
น้ำมูนี่เด้อซะ
อันไหน
นาอยู่นี่ก็มีบ่
อยู่นี่นี่ที่แก่มาเมื่อวานนี่
หนึ่งอยู่บ้านม่วงจักไร่
7 ไร่
7 ไร่แล้วอยู่ใส่อีก
อยู่นี่4 ไร่อยู่หน้าบึง4 ไร่
อันบ่ได้แล้ว
แล้วสองม่อง
เลยอยู่บ้านม่วง
ครับ
ยังบ่มีไผเกี่ยวเลยบ่
ยัง
ไปอยู่กับปู่มึงปู่ มึงจะเข้ากล้องมึงก็ไปอยู่น้ำปู่มึงปู่ อีหน้ากบ อัน ยังบ่ได้เกี่ยวหยังเลยบ่นะบ้านม่วงนะ
รอรถอยู่
ใส่รถเกี่ยว
คิดว่ามันต้องได้ใช้รถปีนี้
ปกตินั่น
ปกติก็เกี่ยวเองอยู่นี่แหละเอาไปเกี่ยวเอารถใส่รถน้อย
อ๋อ แม่นไผมาเกี่ยวนำ
บ่มีคน มันบ่มีคน
เจ้าของเกี่ยวผู้เดียว
ครับมันเลยยาก
แม่เจ้าเฮือนเด้
เจ้าเฮือนก็
เกี่ยวบ่ไหวละ
ได้แล้ว
ตาบ่ดี แล้วก็ ลูกสาว หลานสาวโอ้
อาศัยนี่แหละ
ลำบากเนาะชีวิตมูลหลายเนาะ
โอ้ย มูลหลายบ่ไหวได้เมื่อย
ชีวิตนี่คือเมื่อยแท้มันนี่แหละมันใส่ยันแมงงอดฤาษีเอกอมตะนะอันนี้มันของไผนี่
โอ้ย
โอ้คักได้คักได้คักได้ของดีได้นี่จับเบิ่งรู้เลยได้นี่อ้าว เดี๋ยวสิให้ตะกรุดยันแมงป่องมหาราบรับรองปีหน้ายากก็เก่าหน้าได้หลายผลผลิตหลาย
ครับ
เป็นสังกระจกนะครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย ดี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 